จะมากินฉันอีกเหรอ มา ได้ 900,000 ใช่ไหม 900,000 ใช่ไหม นี่ กินได้เยอะ กินได้เยอะก่อน เหี้ย 900,000 เขาเร็วมากเลยนะ 900,000 อะ ไอ้เจ๊ก จอย จอยอะ จอยเร็วมากเลย อ่ะ มาแล้ว มาแล้ว ขึ้นอีก ขึ้นอีก 150,000 เอา ไป หลอกล่อไปทางนี้ เฮ้ย มีการหลอกล่อ หลอกล่อไปทางนู้น โอ้ย โอ้ย 1 ล้านแล้วมั้งเนี่ย เออ หลอกล่อไปอีกทางหนึ่ง หลอกล่ออีกทางหนึ่ง หลอกล่ออีกทางหนึ่ง เอ้ย เร็วมากเลยนี่ไง หลอกล่อ นี่คือการหลอกล่อ เอ้ย วาย ไม่ <laughs> อี กูไม่อยากจะรับเลยอะ โถ่เอ้ย ไม่อยากจะรับเลย มา ไม่เป็นไร สูงขึ้น เติม 1M เลย มา เติม 1M เลย เติมที 1M เลย หนึ่งชีวิต เติมโดยการแอบ ฉันยอมรับว่าตกลง มา 1M เลย Roblox 400 ใช่ไหม เอาเดี๋ยว รับไม่ได้อีกแม่งเอ้ย รับไม่ได้อีก เอ้ย ตอนนี้มีความปลอดภัยอยู่ มา เติม 1M อีกที เติม 1M หนึ่งชีวิต ให้เลย 1M ไปเลย เลย 1M เติมได้เลย ทำเอง เอ้ย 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 โอ้ย โดนงับอีกแล้ว เสือกรับให้หน่อย มา ลาออกก่อน สั่งใบลาออก สั่งใบลาออก <laughs> สั่งใบลาออก สั่งใบลาออก มา เริ่มใหม่เลย เสือกเริ่มใหม่เลย มา เห็นไหม นี่เริ่มใหม่แล้ว รีเซ็ตแล้ว ขอรีเซ็ตแล้ว พวกเขายังอยู่กันเลย เฮ้ย กินไม่ได้จ้า กินไม่ได้จ้า ถึงเนี่ยเงินถูก100,000แล้วเพราะผมอย่างนี้ไง เติมบอกแล้วว่าเติมทีเดียวจะเยอะจะเยอะจะเยอะถึง100,000จะเติมทีเดียวหมดเลยถึง2-3 แสนเลย แล้วก็มาเติมอีกที1 ล้าน แตก1 ล้านแต่ตอนนี้ไม่มี Robux สักบัคเดียว เพราะไม่มีใครเติมให้สักคนเดียว เฮ้ยลูกอม นะอย่างเดียวคือถ้าหาลูกอม แล้วก็มี75,000เราคงดีเราคงไม่ซวยเราคงใจดี ใจดีกับทุกคนดี แอนนา ซิ่งก่อนละมาเจอสายซิ่งอีกทีนึง เจอสายซิ่งแล้ว ได้สายซิ่งเกือบทุกอันน่ะ บอกเลย นี่เนี่ยสายซิ่งเกือบทุกอัน สายซิ่งไอ้3,000สายซิ่งไอ้3,000เอา เดี๋ยว เสือกไปหาหนึ่งโอ้100,000ไม่กู มาเร็วๆกว่านี้ เร็วเลยเร็วเลยเอาเหี้ย1 ล้านมันมาแล้ว ตัวตึงมาแล้วโอ้มีสปีดตัวไหนอีกมาเนี่ย ตัวตึงมาแล้วเจ๊กระดับหนึ่ง หลีกทางเอ้ยเจอสายซิ่งอีกครั้งแล้ว โอ้ยทำไมโลกนี้โชคดีมากมากที่สุดเลยเจอสายซิ่งตั้งหลายอันเนี่ย อ้อมอยู่บนนี้อ้อมอยู่บนนี้ เผื่อเจอสายซิ่งไงมีสายซิ่งงานแล้วโอ้ยเอ้ย เฮ้ยมีเท่าไหร่3,000ได้รับ มี3,000ขโมยเอ้ย5,000กินได้ปะน่ะ กินไม่ได้ ยังกินไม่ได้เขาหนีอยู่ เขาหนีอยู่เอ้ยขอกินหน่อย อมยิ้ม ศึกกันเลยอันนี้ศึกกันเลย เอาไม่มีที่หนึ่งไล่กินได้ นึกว่าจะมีไล่อีกไปไล่ล่า ไปล่าตรงนู้น มาศึกเอาให้หมดเลยศึกเอาให้หมดเลย 8,000 8,000 20,000 20,000ปะทะ8,000นี่ไงนี่ไงศึกมาอีกรอบ ศึกมาอีกรอบศึกมาอีกรอบ ถ้ามันมาทางนี้ เอ้ยเกือบได้แล้ว เอาเหี้ย เกือบเสียกแล้ว มาไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วก็ โอ้ย5,000ใช่เหรอ ชัยชนะของฉันฉันต้องชนะเอาเหี้ยไปไหนแล้วน่ะ โอ้ย แล้วก็ไม่บอก ถ้าจะให้กินแล้วก็ไม่บอก ได้ ได้ใช่ไหมเอาใช่ไหมเอาใช่ไหม เครื่องดูดฝุ่นมีหัวกะโหลก เครื่องดูดฝุ่นมีหัวกะโหลก ไปเลย20,000เด้งไปแล้ว20,000เอ้าเหี้ยไปแล้ว หนีก่อนแล้ว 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 หนีก่อนแล้วเขาเอ้า ทำไมเป็นแบบนั้นไปได้ ศึกปะทะกันแล้ว ศึกปะทะกันแล้วตอนนี้ เอ้ย ตอนนี้ผมมากกว่าครับ ให้ผมว่าไอ้กาก โอ้ย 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 เป็นไงครับ มาทางโน้นเป็นไงครับ มาเรียกผมว่าไอ้กราฟพี่ ฟิกฟิกหรือใจใจใจหรือใจช้ามาแล้วมาแล้ว ถึงใกล้เขาแล้ว มาศึกสักหน่อยศึกสักหน่อยมี Wi-Fi ด้วยเอ้ยยะ เขามากกว่า อะไรกันเนี่ย อ่ะ ไม่เป็นไรเก็บใหม่ให้เรื่อยๆเขาไม่มี Robux เขา10,000มันตามเขาไม่ได้ มาครั้นี้ก็ทำเป็นกินกินไปก่อน <laughs> ทำเป็นกินกินไปก่อน เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไป ไล่กันอีกแล้วไล่กันอีกแล้ว หลายคนชอบผมเพราะผมเป็นฆาตกรมั้งเนี่ย ผมเป็นฆาตกรที่โหดที่สุดในโลก เขาถึงได้มาไล่กันโอ้โหเต็มเลย นี่ผมก็หนีแล้วนะเนี่ย จริงๆผมไม่ใช่ฆาตกร ฆาตกรคือ นี่รีดให้หมด รีดให้หมด ฆาตกรคือรีดให้หมด มา refresh ก่อน มาสองได้เอ้ย มาต้องให้พี่เจอก่อน เกิน 50,000ได้ แล้วก็ค่อยไปเอามีอะไร นี่ มือสีแล้วมือสีแล้ว คนโดนผมกิน เขาต้องมาแล้วเขาโดยไม่สังเกตว่าจะมากกว่าโดยโดนผมกิน คน5,000อยู่ไปล่า5,000กัน 5,000 ถ้าดูคงเป็น 5,000 แต่ตรงนี้มันไม่มีอะไรเลย ไล่อีกแล้ว ศึกกันอีกแล้วมั้งเนี่ย ไม่เครียดอยู่ตรงนี้ดีกว่า เครียดตรงนี้ได้ เอ้ยตรงนี้คงเนียนตรงนี้คงเนียน ไอเนียนจริงพอเนียนได้แต่ว่าไม่มีเน้นนี่นา แต่เราท้าศึกต้องไล่เนื้อให้ได้ก่อน คน10,000คน10,000นั่น ไป20,000 20,000 200,000 20,000มาไล่3,000ใช้ speed ใช้ speed ใช้ speed นะ speed ซิ่งไปเลย ซิ่งเลยครับ speed นี่เอาสักหน่อยนี่เช็ดหน่อย ที่เอาศึกษากันศึกษากันก่อนไม่ได้จะกิน โอ้ย เห็นไปกินในนู่นมาแล้ว มาละมาละสู่คือไปละ ศึกษากันก่อน ศึกษากันก่อน นี่ไม่ได้จะกิน เนี่ยถ้าเป็นลูกอม ประมาณชิ้นเล็กๆอะ ในนี้เยอะนะ ของเยอะนะของเต็มเลย ขอ30,000นี่หาฉันเหรอ นี่โดนไปเลยคิดว่ามากกว่า คิดว่ามากกว่า คิดว่ามากกว่า ขอเกินแสน อุ้ย เอาเชียเย่กลับกิน กิน มีคนแตกด้วย อ๋อรู้แล้วถ้าแตก ถ้าอยู่นิ่งๆมันจะแตกออกมาเป็นชิ้นใหญ่ๆถ้ายิ่งตัวใหญ่ยิ่งแตกมากขึ้น เนี่ยมันจะเป็นมูล แต่ดีนะอยู่ใกล้พอดีเลย อยู่ที่5โอ้สาวชื่อ20,000 20,000เอ้ยนี่3คนกับผม หมื่นด้วย สองเอ้ยเอ้ยเอ้ย เดี๋ยวก่อนไอ้ยิ้มอย่าเพิ่งมากินฉัน หา ตรงนู้นน่ะ โอเค80,000ไม่ได้ และเจง เจงนี่ตัวตึงซะเลย เจ๊กตัวตึงนะ เสียไป เสกไล่ผมพวกพี่ บาย ซิ่งไปหาบอดี้ ไงล่ะ เป็นไงล่ะ ไล่ดีไหมล่ะ ไล่แบบดีไหมล่ะ ใคร 40,000 เจอฉันหน่อย เจอฉันหน่อย เฮ้ย ลองทำแบบไม่ได้ทำอะไรแล้วลอง เฮ้ย มีเข้ามือแล้ว โอ้ ซิ่งหนีใช่ไหม ซิ่งหนีนักใช่ไหม ซิ่งหนีนักใช่ไหม หนีนักใช่ไหม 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 แตกลางผมไปหมดเลย 40,000 รอโย ห่างกัน 20,000 เอง ขอบคุณนะ เอ้ย นี่แน่ 100,000 แล้ว มาเรียกร้องกันไหม ไม่เอาดีกว่า ไม่เอา เนี่ยเห็นไหม 100,000 แล้ว เฮ้ย ที่ 3 แล้วด้วย เฮ้ย ดีจังเลย ที่ 3 แล้วด้วย ถ้าน้ำเจ๊กได้นี่สุดยอดมาก เนี่ย เจอไอ้ 90,000 เจอไอ้ 90,000 ดูแลถ้าอยู่นิ่งๆจะตาย เจอ 90,000 เจอ 90,000 เจอ 90,000 สิบกันหน่อย คิดว่าจะรอดเหรอ ไกลละ ไกลละ ไล่กันไกลมากเลย กินหน่อย ขอกินหน่อยนะ นี่ไง กินเข้าไปแล้ว 200,000 แล้ว ตอนนี้ 200,000 แล้ว อยากเรียกร้องไอ้นั้นอะ โอ้ย มาแล้ว ที่หนึ่งมาแล้ว ที่หนึ่งไล่ผมแล้ว ไม่ อย่าทำฉันนะ ทำหนู อย่าทำหนู ฉันอุตส่าห์ 300,000 แล้ว ไม่นั้นฉันเซ็ตนะ ฉันเซ็ตนะ ฉันเซ็ตนะ โอ้ย ตายไหมเนี่ย มา โอ้ย ยากชีวิต ยากชีวิต ชิบหาย ไปแล้ว ไป ไป นี่ไง ตอนนี้ก็พอแค่นี้แล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ครับ โอเคครับ